อาตีเริ่มไม่ไหวแล้ว
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใบไม้รีวิวครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว
นี่ครับครับ รีวิวเจ้า
นี่ครับผม
นี่
เป็นมาม่าเกาหลีปะ
ชามาเกาหลี
มาม่าเกาหลีเผ็ด นะครับ
นะครับ
นะซึ่งวันนี้
ครับ
เรามารีมากินตัวนี้
ใช่แต่ตัวนี้เก็บไปก่อน
เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน
<laughs>
ก็จะมาแข่งกินให้หมดเลยปะ
มันกินให้หมดเลย
คนละครึ่ง
คนละครึ่งใช่
กินให้หมด นะครับผมใครหมดทีหลัง คนนั้น ทำอะไร
ไม่รู้กัน <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยคิด
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยคิดนะฮะ
โอเค
ก็ ผมกินเผ็ดไม่เป็นเลย
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อย่ามั่วเก่งกว่าไม้
ผมเปอร์เซ็นต์เดียว
เปอร์เซ็นต์เดียว ไม่ใช่ครับผม
ผมอ่อน
อ่อนเหมือนกัน กินเผ็ดเป็นไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็น
เป็นเป็น
ไม่เป็น เดี๋ยวเขาดูกันแล้วกันดูดู
โอเค ไปเจอกันผมขอไปต้มก่อน ไป
บาย เฮ้ยลืมโทรศัพท์ มันจะเป็นนี่
อ้าว
เหมือนคนมองไม่เห็น มีกรรไกรไหม
เดี๋ยวเชื้อโรคมันก็หายเนาะใช่ไหม
ตืด ใช่
เออเดี๋ยวเชื้อโรคมันก็หาย
ใส่เข้าไปแล้ว โอเค
นี่ไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะอยู่กันแค่สองคนเนี่ย
โอเคใช่ ได้เวลาต้ม
หนึ่ง
จัดไป เอ้ย
เดี๋ยว มันโอเคไหมเนี่ย ร้อนร้อนร้อนปะ หรือจับได้
เอาจานอะเอาจานมา
จานเออ
จาน
โอเคครับผมไปต้มมานี่
นี่
แล้วก็วินก็แย่งถ้วยสีฟ้าไปครับผมไม่เป็นไรสีชมพูก็สีชมพูไปเถอะ นี่ นะเส้นมันจะบวมๆหน่อย
มันจะเหมือนราเมง
ใหญ่เส้นใหญ่ๆเหมือนราเมงครับผมเดี๋ยว <laughs> กี่โกงเนี่ย
กินก่อน
โอเค นี่ครับผมพอแล้ว อร่อยแต่จืดไป
อันนี้ไม่ใส่
ต้อง ต้องเติมการเข้มข้น
<laughs> ยังไม่ใส่เราใส่เครื่องอันนี้ก่อน
อย่างนี้เลยไม่เห็นอะไร
ไม่อันนี้คือไอ้นี่
อ๋อ
ถั่วงอก มันไม่ได้ถั่วงอกไอ้งากับ
ไอ้นั่นไงเออไม่เป็นไร
ผัก
นี่ฮะกวินมีน้ำเท่านี้ผมก็มีน้ำเท่านี้ เท่ากันครับผม
โอเค
ช้างสูญพันธุ์เพราะงาดำ
ครับงาดำ
งามันดำใช่ไหม
เฮ้ย เรามีคนมา
โอเคครับผมก็นี่ครับผม อ่ามาดูกันเลย
มาดูมาเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยครับ
RC Gamer TV นะครับเนี่ยครับ อาสีนะครับ นี่นะครับเอาเอาเอาเดินไปไหนไม่รู้
มาโผล่ เขาเป็นอันนี้อะไรนะ
เป็นตากล้อง
secure secure
สีเขียว security
security นะแบบมีอะไรเผ็ดก็เออเรามี security แล้ว
เดี๋ยวเราตัดกัน
ดัดดัด เออใส่เฉย
โอ
โอ้ย
้
แค่สีก็ดูเผ็ดแล้วอะ
โอ้ไอ้มันเนี่ย
นี่นะครับ โห ยังไม่พอ
เอามาแล้วมาแล้ว
<laughs> อุ้ย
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 อุ้ย เอียงมาหน่อยพี่ต้นเออ
เขาเรียกว่าการกลมกลืนนะครับ
กดไหลย้อน โอ้ย ขาเพื่อนเลย
นึกว่าเลือดออกเหรอ
สามสองจับสามสองหนึ่งเริ่ม
เฮ้ยคนก่อนคนก่อน
คนคนคนเข้าไป
ใครหมดทีหลัง
กติกาเรามีอยู่ว่า
Security Security มีช้อนไหมครับ
โหกินเผ็ดไม่เป็นเลยเนี่ย
ใครกินน้ำหมดก่อนคนนั้นแพ้ แล้วก็ต้องปั่นจิ้งหรีด
เดี๋ยว
ใครกินเส้นหมดก่อนคนนั้นชนะ
ดูดิดูดิ
กินเส้นหมดก่อนคนนั้นชนะ
อ่า มาก็ตั้งกดไปก่อน
อืม
อะไรอ่ะเขากินมาดิ
โคตรเสียวเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไม่ได้ไม่ได้ เอากินเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหจังหวะนี้ครับทางทีม A และทีม B ครับก็กินไปทีม A นี่กินอย่างเดียวเลยครับไม่สนใจหันหน้าไปทางอื่นแล้วทีม B นี่ก็คือ อร่อยมากครับนี่ตากล้องมันดีอย่างนี้แหละ เอาละครับเกิดการกินน้ำครับทีม A ครับกินไปหนึ่งครั้งอึกหนึ่งอึกสองอึก โอ้ทีมสองนะครับ กินไปหนึ่งอึก มีการคุกคุกในปากด้วยครับจังหวะนี้ไม่รู้ดูได้ไงเอากินไปอีกครับไม่ใจจริงเลยโอเค แต่ละคนนะครับหน้านี่แบบ จะร้องไห้แล้วครับ เหมือนแม่กำลังตีตูดอยู่เลยไม่ใช่ โอ้ทางทีม A นี่ก็กิน
เขาบอกว่าเวลาเผ็ดอ่ะต้องให้ทำแบบว่าหน้าหวานๆไว้ โอ
มันจะได้เผ็ดมากกว่าเดิมใช่ไหม
้
ทางทีม B นี่ไม่ยอมกินเลยครับสงสัยเขาจะโดนปั่นจิ้งหรีดแล้วก็ไป
ไม่เผ็ดเลย
การลงโทษของเราก็คือใครกินช้า ที่สุด ปั่นจิ้งหรีดแล้วก็ไปวิ่งแล้วก็ตะโกนว่าอะไรดี
รักแม่
ต่อไปยังไม่แพ้อีกแล้วครับเออตะโกนว่าต่อไปยังไม่แพ้อีกแล้วทางทีม A ก็กินอย่างเดียวกินแทบจะหมดแล้ว
หมดก่อนชนะไม่พอนะถ้าใครน้ำหมดก่อนละคนนั้นแพ้เลยนะ
อ่าแต่ถ้ากินหมดแล้ว แต่ถ้ากินหมดแล้วแต่แต่แต่น้ำกินหมดด้วยก็ชนะไปเลย ชิวเฉียด
มันก็งงเหมือนกันนะ
เอาแล้วครับ
โอ้ย
เอาแล้วครับ ทาง Security นี่ต้องไปหยิบถังแก๊สมาเลยไม่ใช่เนาะ ขอกระทะหน่อยดิจะมาทอดไข่ดาว
ปั่นจิ้งหรีดนี่มัน ดูกระจอกไปเลยอะ
ปั่นจิ้งหรีดประมาณห้าสิบรอบนะครับผม
ใครแพ้ปั่นจิ้งหรีดห้าสิบรอบ
หัวร้อนกันเลยทีเดียว
มีแผลอยู่ในปากด้วยดิ
เป็นร้อนในเหรอบรรยากาศสุดๆนะครับ
หืมมันหยุดไม่ได้
ระวังไฟตกนะ
ไม่เป็นไร ไฟใครไม่รู้ หืม เอากินเข้าไปคนละอึกสองอึกอ้าวทีม A จะหมดแล้วทั้งทั้งทั้งที่เส้นยังไม่หมดเลยเขาจะโดนไปปั่นจิ้งหรีดห้าสิบรอบก็ได้
อืมอืม ทีมงานลองกินดู
โอ้โหโอ้โห
หลุดเฟรมแล้วกวิน
โอ้โหเอาไปครับ ต้องเป็นคนกินเผ็ดเป็นเท่านั้นถึงกับเครียดเลยทางทีม A ครับทีม B นี่ถึงกับแว่นจะตกเลยกินเข้าไป ไม่ใช่ที่เหลือ Security ต้องกินหมดเลยใช่ไหมเนี่ย บ้า ไปละ <coughs>
บอกอยากกินไหมคะ
เดี๋ยวไปกินเอง ไม่ต้องจังหวะนี้ก็ได้อ่าเข้าไปครับทีม A กินเข้าไปครับน้ำเหลือแค่ขี้ครับ น้ำเหลือเท่าขี้มดเลย เขาจะกินเหลือเท่าไหน ถึงกับก้มเลยทีมทางทีม B ทีม A นี่ก็กินน้ำซะหมดแล้วแต่เขาจะกินเส้นหมดหรือไม่ เขาจะกินเส้นหมดหรือไม่
แพ้แพ้ โอ๊ย เจ้าเจ้าคนละยี่สิบ
โอ้โหตากล้องนี่หนีทัน ตอนนี้ ทางตากล้องนี่ต้องห่างไว้ก่อนเลยครับ ทางตากล้องนี่ต้องเอื้อมตัวเข้าไปครับมาดู สิ่งที่เขาทำครับ ลองมาดูหน้าคนนี้กัน ครับอันนี้ก็เหลือเยอะเยอะ ถ้ามีคนหนึ่งทำยี่สิบคนหนึ่งทำสามสิบนะครับเนื่องจากน้ำหมด ขวดเลย เฮ้ยอันนี้มีอยู่เศษขี้ อันนี้ก็มีอยู่เศษขี้ยังไม่หมดครับต้องมากินต่อ
เดี๋ยวก็ไม่ต้องกินนมเยอะกว่ามันไปอีกอันนึงแล้วอ่ะอีกขวดนึงอ่ะ
ดูนะ อันนี้ขนาดเปิดแอร์นะเนี่ย เปิดแอร์นะเนี่ย กินอย่างมีสไตล์
เลย RC Gamer TV
อืมอร่อย
เออกินมาให้หมด เอาให้หมดเลยนะ
อืมอร่อย
โอ๊ยไม่ไหว
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ไม่ไม่ ขอขวดหนึ่ง
ใครขวด
น้ำขวด
ตังอาซีอุ้ย อันนี้ก็ มาเขาถือให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกวิน ตากล้องก็ไม่ไหว
ดูดูหน้าดูหน้า
อืมอร่อย
อืมอืม
เวยเลย
ไม่ไหวแล้ว นี่นะครับอาร์ตีครับ กำลิขิตจริงๆ
มันเผ็ดขึ้นตาขนาดนั้นเหรอ แต่กินน้ำสักหน่อยขึ้นตาเฉย
เออ เนี่ย
ทาง BAIMAI ROV นะครับก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะกินนมนะครับ เออทาง BAIMAI ROV โอ้โหนี่นะ นี่นะครับ
โอ้ ขึ้นจมูก ขึ้นจมูก
เฮ้ยอะไร
แสบจมูกเอ้ยเอ้ย
ถึงกับอ้วกกันเลยนะครับแต่ผม ไม่อยากขายนะครับ นาซีก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะกินมาม่าต่อไปนี่นะครับของแท้
จะหมดแล้ว
นี่นะครับ ถึงจะอ้วกกันเลยทีเดียวนะครับ
คนอื่นเนี่ยไม่เท่าไหร่ ออกเสร็จแล้วขึ้นจมูกแสบจมูกอีก อืมเออ
ตอนนี้ทาง BAIMAI ROV กำลังล้างจมูกนอกจาก อ้วกออกไปแล้ว แสบจมูกแทนเลยนะครับ ตอนนี้ผมหายเผ็ดแล้วนะครับ
ดูหน้าร้องไห้แล้วเนี่ย เห็นไหมน้ำตาเป็นเม็ดเลย
ก็ใครที่อยากอยากกินนะครับอย่าไปกินนะครับเพราะอาจจะเป็นเหมือนคุณ BAIMAI ROV ได้นะครับ โอ้
เมื่อกี้นี่ เมื่อกี้โอเคแล้วปันจิ้งหรีดคนละยี่สิบ
ยี่สิบ
ทั้งพี่ต้นทั้งไม้แล้วก็กวิน
เฮ้ยพี่กินหมดพี่กินหมดแล้วกินน้ำหมดต่อพี่ไม่
ผมเกี่ยวอะไรด้วยครับ
อ่ะ
ต้องอะไรอ่ะ
ทั้งพี่ปั่นจิ้งหรีดสิบเพราะพี่ก็อันนั้นเหมือนกันส่วนของเราทั้งสองคนยี่สิบสิบผมยี่สิบกวินยี่สิบ
สาม
เฮ้ยมาด้วยกันสิ
ยังไม่เปิดเลย
ปาเตรียมนะเตรียมพี่ต้นหนึ่งเริ่ม
หนึ่ง สองสาม
สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
สอง
กล้องกล้องกล้อง มันต้องหันหน้าลงด้วยดิมันไม่ได้อรรถรส
อ๋อ โอ้โหตากล้องก็ยังเซเลย
ไม่ไม่ไม่ได้หลับตาเลยเนี่ย
โอ้
เจ็บเลย โอ้
ไม่ใช่หมุนอีกทีออกอีกทีก็ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปด้วย
เอาตอนนี้
ทำขนาดนี้แหละ
ก็ตอนนี้ แอดมินคลิปน่าจะเดสมอลเล่แล้ว คุณใบไม้อาวีน่าจะเดสมอลเล่แล้ว
โอ้ย ก็ เป็นกำลังใจกด subscribe เลยครับ ปล่อยครับผมพี่ต้นปล่อย
ฮะ